ไปอ่ะ ไป จับเลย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  จับเลย ตายแล้วโอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย มาถึงมานี่ มาเข้าถึงมานี่ มันน้อยเนาะ โอ้บัดนี้ใหญ่ฮะ ใหญ่ใหญ่ว่า ปั่นตกมา ก็มาเต่านี่เนาะ โอ้ตอนนี้ข้ามแล้วเนาะ มาเต่าอยู่ถึงบน ตอนนี้ข้ามแล้วเด้อพักกันเฝ้าเนาะ จากน้อยมีตรงยินมาพอจิยิงเนาะ ข้ามแล้วตอนนี้ ยิงตกยินเนาะ โอ้ย ตกยินง่ายง่ายวะ ยิงตกมาแถวนี้เนาะ กินหมากเต่าเนาะ ยิงก็มาเต่านี่ ถึง ตกมาละ โอ้ย ไปสอกกันเนาะไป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  นั่นไปนั่นไป นั่นไปนั่นไป เนาะพี่น้องเนาะ น้ำตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ยิงตรงนี้ตกมาแถวนี้โอ้ย เสียดายอู้เลือดติดอยู่เนาะ เลือดติดแถวนี้ นี่ เลือดติดแถวนี้ นำเลือดไปเนาะ เลือดติดแถวนี้ไปเนาะ โอ้ติดหน่อยนึง โอ้ติดหน่อยนึงวันนี้ นี่ ติดเลือด นำไปนำไป โอ้ยานเข้าหูหินโอ้ โอ้ติดบอลนี่ โอ้ยสัตว์ โอ้ บอลนี้ก็มีเนาะ ติดติดติดไป นี่ โอ้ยานเขาเข้าหินแล้วนะ นำไปนำไป โอ้ โอ้ติด ลงไปแล้วโอ้ ยันออกมาได้บ่ ยันออกมาได้บ่โอ้ติดหลายหลายวันนี้ มาใส่ตาย มันจะลุ่มนิดนึงเนาะ เอา ปืนไว้นี่ก่อน เก็บไว้นี่ โอ้ยสุดยอดเลยนี่นี่ ตายแล้วบ่โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย มาถึงมานี่ มาเข้าถึงมานี่ มันดูเนาะ โอ้บัดนี้ใหญ่ฮะ ใหญ่ใหญ่ว่าโอ้ ปั่นตกมา สุดยอดเลย โอ้คักคักคัก ยิงได้แล้ว บัดนี้ ดู ตรงนี้เนาะ คักคัก ปั่นนั่นไม่ปั่นตรงมากเนาะ มันชื่อบ่อนนี้ ทึก ทึกบ่อนนี้ โอ้ยสุดยอดเลย ปั่นตรงมาเฮ้ย นี่ สุดยอดเนาะ คักคักคัก บักหัวใหญ่โอ้ โอ้ย สองตัวมาเมื่อกี้สองตัวมา ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนีไปแล้ว โอ้ยสุดยอดเลย คักคักคัก ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ตัวผู้ ยอดเลยโอ้ย นี่มาไกลแท้ไกลว่ายันคิดว่าบ่ได้แล้วสอกบ่ได้น้ำแท้น้ำโดนแท้โดนว่าเนาะ เนาะเอาก็กลับไปว่อนยินเนาะ ขึ้นภูไปเนาะ เสียดาย สองตัวมา ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนีไปแล้วเนาะ ยอดเลยโอ้ยคืนนี้เนาะ คักคักคักนี่ เนื้อก่อนเนื้อก่อน โอ้หนักหนักหนัก หมักใหญ่ๆโอ้ย ปั่นต้มมานี่ สุดยอดเลย บาดนี้ ไปเนาะขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปก่อนไปก่อน ขึ้นไปบ่อนยินเด้อ พากันไปขึ้นไปเด้อ เมื่อกี้น้องใสเห็นมัน นอนอยู่พุ้นเนาะ ไปเถอะน้องเสียกับ น้องสายสองคนเนาะ พากันนอนเรา เราแล่นไปแค่ไหวว่าไปไปนำนำไปนำไป ตอนนี้เนาะตนก ตนกเนาะ พี่น้องเนาะ เบิ่งน้องคำเนาะ สิยิงเนาะ สิพิงแขนยิง นี่ โอ้ย งามงาม เบิ่งดีๆเนาะเพิ่นสิยิงเพิ่นสิยิงเนาะ ได้ละติเจ้าเอ้ย ได้ละติ เบิ่งเบิ่งสิยิงเนาะ ได้ละติ
สัตว์มาเลย สัตว์เลยจะต้องพูดเลยนะ เอาเลย เบิ่งนะพี่น้องไอ้จะยิงตอนนี้เลยนะ ว่าอย่างตก เอาจับไปจับไปจับไป จับไปจับไป โอ้ได้แล้วได้แล้ว อ่ะ โอ้เจ้ายิงเลย
ก็ยิงหัว
ถึกปี
บ่แม่น ถึก
เออเกือบถึกเกือบถึก เอ้าบาทนี่ยิงนะ
บ่ตายยังบ่ตายโจ้ย
เออ
ยังได้ตัวเป็นๆอยู่ ถือบ่ได้
เบิ่งนะโอ้
ถือปีมันเนาะ
ก็เดี๋ยวมา ตาโกเลย
คือบ่ใครคือบ่บ่ได้นะ
อืม
ที่ข้ามือโง่
บ่แม่น มันตัวผู้ตัวนี้นะบ่แม่นตัวผู้อะตัวแม่นะตัวนี้
ผู้วะ ตัวแม่อะ
โอ้ยเบลอเบลอเสื้อ
ยังมีตัวผู้อยู่ใกล้ๆนี่ด้วย
มามานะเบิ่งนะ
นี่
โอ
เพิ่งเสียง้มัน
สุดยอดเลย
ฮ้องอ่ะ
อืมเสียงมันฮ้องมาฮ้อหัวฮ้อหัวเนี่ยโอ้ยังปิงๆอยู่นะ
ไก่ไก่ว่า
โอ้โย บาดนี้ยิงเกือบบ่ถึก
โอ้ยแน่แท้แน่ว่านะค่อย
ใกล้ๆนะ
ตั้งใส่กันนี่นะ
<laughs> เบิ่งไหม
ตัวแม่เนาะนี่บ่มี
เออตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
บ่มีอันเสือนะ
ยังมีตัวผู้ที่สองตัวที่
บ่มีเดือนะเพราะมันเป็นตัวผู้นี่มีเดืออยู่
เออบ่มีเดือเลย มันตัวแม่
โอ้
ตัวผู้เลยมีเดือ
ถือปี
เออถือปี
ที่ที่กับชื่อ รู้เจียวจ้า
ถือเอ่อคอหั่นแหละถือคอ
ที่เขามันตัวใกล้เก็บนี่
เออ
กินมันกินเลย
คือนกยูงเนี่ยตัวนกยูง
มันหยังวะ
นี่ตัวนกยูงเป็นหยัง
หน้าไม้
มาไหม โอ้เนาะได้แล้วไปยังปิงๆอยู่ เอาลูกเข้าไปเอาลูกเข้าเป็นเจ้าแล้วเราจะไป
มาเอาปืนมา
ฮะ อืมปืน
จับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอาเอา ลูกเจ้า
เออ
คอยใส่คอยใส่ลูกให้มา
เออเอาลูกใส่ไหมลูกเข้าไหม โอ้เนาะ พี่น้องเลย
เอาไป ล
อืมไปล
แกงกิน
กขนออกไหม
กคน
ลก
โอ้
ลกไหม
ทรงสิคักแท้
ตอนนี้นะยัง
ไปถอนขน
เกือบเบ่ง
ปอดดี ลกไหม
<laughs> จึกดีมันเกือบเป็นนี้
เกือบจะถึก
ไอเดียวอ่ะ
เออไอเดียว
ไอเดียว
นกอันนี้มีแต่ตัวเดียวนะ
ตัวแม่คำว่าตัวผู้ยิ่งงามกว่านี้
ลกไหมลกแล้วเราจะแกงคืนนี้กิน
เออตัวตัวผู้นี่หางยาว
มันน้อยแล้วนะ
ตกคน
นกนี่มันนกยุงเว้ยนกหยังวะ
มีเดือ มีสามสี่เดือละ
นกยูง
นกยุงเนาะยุงเนาะนกยุง
เออ
โอ้มันมันมันคืนนี้นะมีของกับข้าวแล้ว แซ่บแน่นอนอิ่มท้องแน่นอน
ทีมมาตั้งโดน ออกส่งออเลย หลอกมันน่ะ
พาไปเบิ่งไกลๆเด้อ
บาน
หลอกให้หลอกว่าน่ะ
ตุ้ยตุ้ย
ลกแล้วเราจะแกง
ตุ้ย จนเปลือกมันลอกหมด
พี่น้องเลย
น้ำมัน
ตุ้ยไหลเนาะ
หนังนี่ หนังเป็นสีเหลืองเลย คักคักคัก
มันแล้วมันหลอกนะหลอกหมด
ง่ายนี่
เอาไหมโอเค
บัดนี้ง่ายนี่ ยังเห็นเนาะ เมื่อคืนนี้ยิงได้นะ โอ้ยสุดยอดเลย นี่
ใหญ่ยาวสูงเลย
งามโอ้ได้ตัวบ่ตายเอาไปเลี้ยงนี่คักเนาะ เอาไปเลี้ยง
คันว่าจับได้ตัวเป็นๆไปเลี้ยงนี้คักงาม สีงาม
บัด
ลายน้ำผ้า
สอดมาทางนี้ หงินหยังตอนนี้นะบ่เฮ็ดบ่ได้ฮู้ชื่อมันเนาะ
ไผรู้จักชื่อมันดีละคอมเมนต์บอก ให้ฮู้กะฮู้นำกัน
ไปคืนหนึ่งได้ตัวเดียวนี่แหละเห็นสองโตแต่ว่ายิงยิงยิงตัวนี้นะตัวนึงหนีไปแล้วเนาะ วันนี้เราเขาจะพากำลงโขงกันจี อกกินเนาะ
จะแต่งกับข้าว
โอ้เด้งามขนาดเลย นี่ ตีนมันเนาะ ตีนมันโอ้ย ตีนก็งาม ตีนแบบนี้ขึ้นไม้ก่อไม้เก่งแท้เก่งว่าเนาะ
ทิ้งซ้ำนิดนึง
เป็นตัวผู้เนาะ
เบิ่งตีน สั้นๆคือ ว่าอันแรกบ่ไหวนะตอนแรกอยู่อันกฎหมายมันคือไหวคือไหวว่ะ
เอาเด้อ ต้มน้ำก่อนเนาะ
ตุ้ยตุ้ยว่ะ
ต้มน้ำนี่ เบิ่งไหม
ยังต้มน้ำอยู่นี่
ต้มน้ำ กำลังต้มน้ำที่ ลวดแหละ เอาไว้นี่เนาะ
งามใหญ่ ไหลหน้าผา หน้าตามันมี
ขันง่ายสุด
งาม นี่หน้าตามันงาม
แต่ง่ายว่าเลย อืม
ห่าง
ง่ายส่ำนี้แหละส่ำแขน
ซ้ำแขนเลย
เหงาก้นห่างหมาแล้ว ห่างหมาเหงาไปแค่นี้แหละ
น้ำนะ ต้มน้ำ
ฟดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำฟดแล้ว มา นี่เสียจ้ะ รวดโอ้แกเสื้อกันนะ เมื่อคืนนี้หนาวนะเมื่อคืนที่เที่ยวหลายหลาย
มาเจอ
มา เอาลงก่อนอ่ะ
มาเจอพืชแล้วแล้วก็
อ้อคือตัวเมื่อก่อนฮะเนาะตัวเมื่อก่อนฮะล่ะบ่เอาลงเลย
ล้างไม่ไอ้ล้างไม่ไอ้ก็ชอบชอบ
เนี่ยพี่น้องเลย หลวดก่อนนะ เออ
ให้พี่สิออก ดูเติบแล้ว ล้างดินดูแล้วนะพอ
โอ้ บ่ออกจังหน่อยเลย มาพี่น้องเอ้ยมาช่วยหนูเสียเนาะช่วยหนูเสียขวดตรงเงินเด้ โอ้ ยิงเองก็ยังได้คอยเองเนาะ เจอซะ เจ๊กูชัวร์
หลัวอยู่ เอ๊ะ
อืมออกดีบอลนี่นะโอ้ไม่มันนี่มันไม่อืมอืมถ้าแกกูโดนเตะซะโอ้มันเกิดมาเตกูนึกว่าแล้วกูยังอยากลกคนออกหมดแหละตัวมันสั้นนี่ละลายังบ่หมดเนาะลามันสิจะเอาไปจูบอีกนะไปไปจูบอีกอ่า
คือเติมดักว่ะ
อืมเป็นยอดเด็กสลอยเจละพุ่นดาพุ่นดาไอ้ไอ้พุ่งมาตื่นนะนี่ก็ยังแบบนั้นนี่เจเด็กล่าแล้วขอหนูนะ
นี่ว่ามันแถวบัวนะ
ตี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 
ที่กูมาป้างกับตัวคือกับทั้งอย่างคือแต่เราให้ป้างแล้วไอ้เจ้าตัวให้มันบนน้ำ
โอ้ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมานี่เอาไปปากนะเอ้ยเอามีดเจ้าเข้าไปนะไปพี่น้องเลยไปเขาเอาไปปากอีห้วยน้ำ
โอเค
เนาะพี่น้องคือคนเนาะเหมือนตอนนี้นะตอนนี้ตัดไม้ไปใส่อันนั้นนะยังแห้งตัวตรงนี้นะเออเอาเลยตัดไม้นะ
ต้องได้ย่างไว้ คันบ่ย่างไว้นี่มันสิเน่าอยู่ป่าอยู่ภูบ่มีตู้เย็น แล้วก็กินบ่หมดเด้ มันหลายโตหลายแนวกินบ่หมด ต้องได้ย่างไว้
แล้วมันไม้ไม้นะตัดเสาออกเสานะ นะ
ถ่าย
เอาได้แล้วตอนนี้เนาะ สูงอยู่นี่
พอดีบ่ไหม้ดังไฟใหญ่จังบ่ไหม้ ต่ำกว่านั้นละมันไหม้
อุ้ยแตกแล้ว
อยู่ป่าอยู่ภูนี่คักได้ดังไฟอู้มีไฟบักละลาย มีฟืนบักละลาย สบายเลย บ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟหยังเลย ใช้แต่ของธรรมชาติสดๆเลยคักๆ
นี้เนาะ ได้ละตอนนี้จะไปตัดไม้มา ใกล้หลายๆใจเนาะ
ตัดไม้มาเสริมมาเพิ่มอีก
ได้แล้วเนาะ จำนี้ก็พอ
พอแล้วส่ำนี้หลายพอแล้ว ผ้าตัวนั้นตื้มละพอแล้ว
นี่ได้แล้วเนาะ นี่ เอามาใส่นี่ ใส่นี่ได้แล้วโอเคแล้ว
我
我记得从个我就ไปบ่เป๊ะ
ไม่เหลือละ
อืมกูไปไปลุกกะ แล้วก็ตุ้มจุฬาแล้วก็ให้นี่สาวกูปามามาตุ้งข้างต่อตุ้ง ได้แล้วสำนั้นนะล้างก็พอได้ ตอนนี้นะตอนนี้ก็กำลัง ปะแล้วนะ
โอ้โห จ่าแล้วจะเจอเลย
ตอนนี้ได้แล้วเนาะ ได้เลยเด้อเอามาตัดให้เลยเนาะอันนี้สิปิ้ง เครื่องในเนาะ ที่ก้อนไถตัวปลาแล้วก็ตากข้างใน
เมื่อยเมื่อยว่าพี่น้องเอ้ยโคตรเงี้ยเนาะ เมื่อเช้านี่เนาะโอ้ย
โอ้ช้าเลยจ้ะเนาะซึม เครื่องในเนาะ กินตาแซ่บเนาะ ฮ้อน เด็ดเนาะตอนนี้เนาะ นี่เนาะตอนนี้นะกินเครื่องในเนาะ นี่ เครื่องในเนาะ